โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ
I'm calling, maybe I'm selfish.
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ ใหญ่ครับใหญ่ครับ
I want you to myself, I can't help it.
โอ้ใหญ่ครับใหญ่ไหมวันนี้จะพามาเท็กซัสนะ พอดี มีน้าบอกมาเป็นหมายปิดเขาบอกให้มาล่าปลาช่อนหน่อยแต่ต้องเท็กซัส ในบ่ออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ แต่ตามมาเลย ตอนนี้ก็ถึงถึงแล้วนะหลังจากที่บิดมอเตอร์ไซค์มาแบบแรงมากเลยเพราะว่ามันบอกว่าให้รีบมาเดี๋ยวปลาจะหมดบ่อโอเคเดี๋ยวเราไปตามชมกันเลยเท็กซัสตอนนี้กำลังเดินเข้าหมายแล้วนะ เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเลยเพราะเขาบอกว่าไม่มีคนเคยตกนะโอเค อันนี้ก็เจอโปแล้วนะ เราเดินเข้าไปหาโปกับโปกำลังเขย่าเขย่าสายอยู่เลย นี้ไม่รู้ว่าใช่ทางเข้าหรือเปล่าทางนี้ น่าจะใช่เขาบอกว่าหมายปิดนะ ระดับโปเขาชวนมาขี้ผมแทบหลุดเลย มาแล้วโอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ เฮ้ยสวัสดีครับพี่ออฟ โอ้ยนั่งเชียร์เลยเหรอเนี่ย สุดยอดเลยอ่ะ สงสัยจะไม่มีใครทำอุปกรณ์ให้ผมแน่เลยคราวนี้ นี่ครับโปครับโปเห็นโปกำลังเจิกอยู่ครับ ไม่รู้โดนหรือเปล่า
เฮ้ยมึงเดี๋ยวมึงใช้กระดี่เหล็กเลยนะ
กระดีเหล็กได้เลยครับได้เลยครับโป
กระดี่เหล็กนี่แน่โดนแน่นอนได้มาสองตัวแล้วนะ
สั่งสั่ง เฮ้ยจริงอ่ะไหนอ่ะปลา
มีกระสอบเนี่ย
โอ้โหได้มาสองตัวแล้วขี้ผมแทบหลุดมาบิดมอเตอร์ไซค์มา ขี้จะร่วงจากรถเอาอ่ะ
มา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 เร็ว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 
อ่ะทำทำทำอ่ะทำเหรอ นี่ใจดีเหมือนเดิม อะไรครับ ให้กูไปยืนริมนู้นโหสุดยอดเลยนี่เป็นกรรมการนะครับมามาตัดสิน เดี๋ยวเวลาหมดโอเคตรงนู้นก็มีสองนะครับผมเดี๋ยวเรามาตามชมกันเลยครับผม
เหี้ย
ลึกๆเลยนี่ตัวที่เท่าไหร่แล้วนะครับ
โห
โอ้
เลือดสาดไอ้เหี้ย
ตายอย่างนี้ตาย
เลือดเต็มเลยไอ้เหี้ย
สุดยอดเลยอ่ะ มือยังขึ้นอยู่ ตัวบาปตัวบาป ยังใช้ได้อยู่ยังไงได้อยู่ หันมามองอย่างเงี้ยหมายความว่าไงวะหันมามองอย่างเงี้ย
จะให้คุยอะไรสัตว์
หลุดนะครับหลุดหลุด โอ้โหหลุดเสียได้โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โอ้ใหญ่ครับใหญ่ครับ โอ้โหใหญ่ครับใหญ่ไหมครับใหญ่ไหมครับ
น่าจะใหญ่นะ
โอ้โห เท่าเมื่อกี้ป่าวะ
เข้าเข้ากันเนี้ย
โอ้โห ได้กันใหญ่เลยเว้ย
หมดพร้อม ผมก็ติดเต็มเลย ถึงไม่ต้องกลัวหลุดเลยเหี้ย
ยกไข่เรายกไข่เรายกไข่เลย เดี๋ยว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  โอเค โอ้โห ได้แล้วได้แล้วตอนนี้ได้แล้ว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 ตามไปดูตามไปดูตามไปดู ดูดิ ถ้าจะใหญ่มากถ้าจะใหญ่มาก โอ้โห อ้าวหลุดเหรอ ปลาอะไรอ่ะ โดนอีกแล้ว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  โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโอ้โหคันงงเลย อะไรกันเนี่ยตีอยู่ตั้งนานไม่กิน
เออละเออละเออละเอาเรื่อยๆเออเฮ้ยเยี่ยมปลาพงจริงหัวเนี่ยไอ้สัตว์
โอ้โห
เฮ้ยช่อน
อย่างนี้ไม่ใช่ช่อนแล้วมั้งเนี่ย กระพง
กระพงจริงไอ้เหี้ยนี่หน้าแดกกูตุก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 ไม่ติดไอ้เหี้ย
โอ้โห
แดกกูหลายที สัตว์ไปเอาเหยื่อพก
โอ้โหนี่นี่นี่ตึงเลยตึงเลยครับตึงเลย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  อือหือตึงเลยตึงเลย อืม โหใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ต้องรอให้มันหมดเนี่ย ใหญ่ด้วยว่ะ สุดยอดจริงๆเลย
จะหล่นน้ำไหมเนี่ย
เอาดิเอาดิหล่นดิ
เหนื่อยแล้ว เหลือแล้วเหลือแล้ว เหลือแล้ว
โอ้โหสุดยอด โอ้โห ถ่ายรูปดิถ่ายรูปดิจับดิจับดิ
มึงต้องจากข้างบน
โอ้โหโอเคโอเคถ่ายแล้วถ่ายแล้วโอ้โหใหญ่มากใหญ่มาก โอ้โหสามโลสี่โลได้วะเนี่ย เฮ้ยงี้ผมต้องใช้กระดีเหล็กป่ะ
ได้หมด
เหรอ โอ้แม่งกูตีไม่เห็นจะกินเลยอ่ะ โอเคครับโดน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 ทุกคน โอ้โหใหญ่ไหมครับใหญ่ไหมครับ
โอ้โหออกดูมึงออกมึงดูมึงออก
ไอ้ยังไม่เข้าปืนเนี่ย เลือดอดแดงเข้าปืนเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยเข้าไปแล้วด้วยไอ้เหี้ย
เข้าปือเข้าปือ
ไอ้เต้นลงน้ำ
บอกว่า เฮ้ยแม่เข้าปืนอ่ะ
ไอ้เต้นต้องลงน้ำแล้วล่ะงานนี้
เฮ้ยแม่เข้าไปแล้วด้วยสัตว์เอ้ย หลุดไปแล้วล่ะ
ไม่น่าหลุดหรอก
เข้าปือ
อยู่ในปืน
อยู่แล้วล่ะ ไปละ เยอะแม่ไอ้สัตว์เอ้ยไปเยอะ
เฮ้ยอยู่
ออกดิเฮ้ยออกดิเฮ้ย
เป็นไงเป็นไง
ออกดิเฮ้ยออกเฮ้ยเฮ้ยออกเฮ้ย ออกเฮ้ยออกเฮ้ย
gripper มานี่ไง gripper
ต่อ
ขวาแล้วเข้าขวาแล้ว ดึงซ้ายดึงซ้ายดึงซ้าย ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงโอ้ เต้นโดดน้ำเลยดีกว่า อุ้มแม่งเลย
โหใหญ่สะไซส์สามตัวไซส์พอๆกันหมดเลยอ่ะ
เท่ใช่ไซส์เดียวกันหมดเลย
โอ้โห
แม่งเอ้ยลืมกากบาทหัวไว้ว่าของใครเฮีย เดี๋ยวว่าคุยกันว่าของเขาใหญ่ของเขาใหญ่ เฮ้ยใหญ่ ไอ้เหี้ย กระพงมึงก็ใหญ่กว่าไอ้เหี้ย น้าทำไรอ่ะ
หวานหวานเล่นเล่นเล่นเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยว ออกมาเฮียเสียว
ว้าเหี้ยอะไรล่ะเติ้ลไอ้สัตว์
ฮ่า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  ดันกันด้วย
ใหญ่ใหญ่
อื้อหือ
เฮ้ยเบา เบา
อ่ะ
เบาหอม
อ่ะถือถือหน่อยถือหน่อย
หอม หอมเนี่ยหอม
พี่ตายพี่ตายถือพี่ตายพี่ตาย
เฮ้ยอย่าอย่าไอ้ต้น
ปลาผอม
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
เล็กเล็กกว่าจริง
ปลาผอมปะ
โอเค
โอเคอะมึงนะตามมึงนะ
ยืนยืนหน่อยดิยืนได้ตัวตัวใหญ่เออโหตัวมันเริ่มเลย โอ้โห
เขากินรอบด้านเลยเฮ้ย
เฮ้ย
ยังไงวะฮะ
เอาแล้วไงให้ออฟได้นี่ผมเจ๊งแล้วเนี่ย
เนี่ยมึงตีเข้ากกอย่างเงี้ยตีเข้าอกอกกกอ่ะแม่งอยู่ตรงอกอกกกตลอดอ่ะ
โอ้โหดึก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  ให้ออฟได้นี่เรียบร้อยเลย
ยอมยอมแล้ว
กูขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านเลย
เยี่ยมมา
บังมาบังมาจัดให้ ไปเต้น
โอ้โห
เต้น gripper ไว้ เต้น gripper ไหม gripper gripper
ยังไม่เหนื่อย
เอาให้เหนื่อยเลย
ยังไม่เหนื่อยยังไม่เหนื่อย
บางเอาให้เหนื่อย ดูจากสายแล้วไม่น่าขาดหรอก คันด้วย
ติดแล้วนะได้แล้วไม่ต้องแล้ว
เดี๋ยวเรา gripper เต้นมาเต้นเร็ว
นานไม่เห็นกินเลย
ไอ้กัดไอ้ออฟไอ้เหี้ย
เฮ้ยเป็นเล่นจริงวะเนี่ยไอออฟไอฮามึงอย่าได้นะเว้ย
นั่นน่ะ ไงบางเปลี่ยนปอทีเดียว
เอาละเอาละเอาละถือขอถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย ยื่นบังหน้าเลยก็ได้ครับ ยื่นอย่างนี้โอเค โอเคครับผม
มันต้องตีกอดโออุ้ย
พี่ ไอออฟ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 
อุ้ย
โอ้ยแย่แล้วกู
เอาเบาๆเบาๆหวานๆนะ
เฮ้ยเข้าปะเนี่ย เรียบร้อย
อยู่นี่
เชี่ยสองตัวติด
ปลาแม่งกี่ตัววะเนี่ย
เออคนละตัว ห้าตัว
มา ก็
โอ้ไซส์เดียวกันหมดเลยอ่ะ
ไม่ หลุดไม่หลุด หลุดล็อก
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
คุณนึกว่าหลุด
เชี่ยออฟแม่ง กูบอกว่าอย่าได้นะเออกูไม่ได้หรอก
อ่ะ
อ่ะ ถือเลยถือเลย
ว้าว ใครก็ได้ว่ะเฮีย
เออใครก็ตกได้นะ โอ้แม่งโดนอีกแล้วแม่งโดนอีกแล้ว โอ้โห เฮ้ย ไม่ไม่กินกูเลยวะโอ้ย
สตีฟทำงานว่ะไอ้เหี้ย
ระวังระวังนะระวังขาด
สตีฟจ็อบส์เหี้ย
ตีหน้า
ได้กันเยอะจริงเลย
อุ้ยหกตัวแล้วอ่ะ
ผมบอกไอ้ขาดคนละสองร้อยเนี่ยนะ
เขาไม่ได้เลี้ยงใช่ไหม
ปล่อยทิ้งไว้ไง
หรอ โอ้โห
มาเต้นทางนี้ โอ้โห เยสโก้
โจ๊กกี่ตัววันสี่ตัวลงมาช่อนเลยถ่ายรูปหน่อยยื่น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 ออกมาหน่อย โอเคโอ้โหไอ้เคไอ้เค หืมไอ้เค
ได้ปลารีบๆหน่อยนะครับเวลาจะหมดแล้วครับ